สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดี อย่าง Pirelli Thailand by ATV ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลก ที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขัน Formula 1 ฤดูกาล 2023 นี้ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยนะครับหลังจบเกมการแข่งขัน เราจะมาพบกันแบบนี้ที่นี่ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกัน แล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแข่งขัน Formula 1 สนามที่ 12 กับ Hungarian Grand Prix พร้อมกับ 5 ประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคย จะมีประเด็นอะไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันครับ ประเด็นแรก Double DNF สำหรับการแข่งขันที่ฮังการอริงนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหนึ่งในทีมที่ต้องพบกับความผิดหวัง และน่าเสียดายมากที่สุด คงจะหนีไม่พ้นอัลพีนนะครับ นักแข่งทั้งสองคนของพวกเขาต้องออกจากการแข่งขันไปทั้งคู่ จากการปะทะกันที่โค้งหนึ่งในรอบแรก โดยต้นเหตุที่นำความเสียหายมาสู่2อัลพีนนั้น เกิดจากการที่โจกวนยูนะครับออกสตาร์ทไม่ดี และเหมือนรถของเขาน่าจะมีปัญหานะครับ เมื่อถึงจุดเบรกเพื่อเข้าโค้งหนึ่งเขากลับเบรกไม่ทันนะครับ แล้วก็ทำให้ล้อล็อก แม้ว่าจะเห็นการจราจรข้างหน้าอย่างชัดเจนนะครับ แต่รถของโจสุดท้ายก็ไปสะกิดที่ท้ายรถของแดเนียลริกนะครับทำให้แดเนียลสูญเสียการควบคุมนะครับ ชนท้ายรถของโอคอนเต็มๆ และมากไปกว่านั้นครับ รถของโอคอนยังพาความเสียหายมาสู่เปียร์แกสลีย์ teammate ของเขาด้วย โดยปะทะเข้ากับด้านหลังนะครับ ปีนชนปีกท้ายของรถแกสลีย์ส่งผลให้รถทั้งสองคันของอัลพีนต้องออกจากการแข่งขันไปอย่างน่าเสียดายเลยนะครับ ส่วนทางด้านของแดเนียลริเคียโดและโจกวนยูสามารถแข่งต่อได้จนจบ โดยแดเนียลริเคียโดกับการลงแข่งให้กับอัลฟาโทรีเป็นสนามแรกจบการแข่งขันได้ในอันดับที่ 13 ส่วนโจจบในอันดับที่ 16 ไม่สามารถหยิบคะแนนออกจากสนามนี้ได้ แม้จะมีโอกาสนะครับกับการออกสตาร์ทจาก grid ที่ 5 ก็ตาม ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 2 น่าเสียดายกับเจ้าของ pole สนามนี้ เมื่อการ qualify จบลงนะครับที่ฮังการอริงผู้ที่คว้าตำแหน่ง pole position ในปีนี้ไปได้ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นท่านเซอร์ลูอิสแฮมิลตันนั่นเอง แฮมิลตันกลับมาคว้าตำแหน่งนี้ได้อีกครั้ง หลังจากครั้งสุดท้ายนะครับที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อปี 2021 ฮังการอริงในปีนี้นะครับแฮมิลตันสามารถสยบความร้อนแรงของแม็กเวอร์สตัปเปนได้ ด้วยระยะห่างเพียงแค่ 0.003 วินาทีเท่านั้น ผมเชื่อเลยว่าแฟนๆของแฮมิลตันคงจะมีความสุขกันทั่วหน้า แต่ทว่าเมื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงในวันอาทิตย์ ยอมรับเลยครับว่าก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ผมเองคิดว่าแฮมิลตันนะครับน่าจะต้องเหนื่อยแน่ๆกับการป้องกันแม็กเวอร์สตัปเปนแม้จะออกสตาร์ทจากตำแหน่ง pole นอกจากนั้นนะครับยังมี2แมคลาเรนกดดันอยู่ด้านหลังอีก ซึ่งก็คาดเดาไปนะครับว่าแฮมิลตันคงจะโดนแซงแน่ๆ แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับ หลังจากออกสตาร์ทกับการช่วงชิงจังหวะเข้าโค้งแรกแฮมิลตันทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นแม็กนะครับที่ออกสตาร์ทมาได้ดีกว่า ใช่ครับส่วนหนึ่งก็มาจากความแรงของรถเรดบูลที่แรงกว่า Mercedes แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าแม็กมีสไตล์การขับที่อำมหิตกว่าแฮมิลตันพอสมควร ชิงเข้าโค้งแรกเบียดแฮมิลตันออกไป และฉีกขึ้นนำได้ตั้งแต่เริ่มต้น นอกจากนั้นนะครับแฮมิลตันยังถูก2หนุ่มจากแมคลาเรนแซงขึ้นไปอีก เป็นการออกสตาร์ทที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับแฮมิลตัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับแม้ว่าวันนี้จะไม่มีโพเดียม แต่การรักษาอันดับที่ 4 เอาไว้ได้ ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่น่าพอใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านเซอร์ลูอิสแฮมิลตันและทีมแข่งอย่าง Mercedes ประเด็นถัดมาประเด็นที่3 Ferrari ฟอร์มตกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับม้าลำพองเฟอร์รารี่สนามนี้พวกเขายังคงเข็นไม่ขึ้นเช่นเดิม มีความผิดพลาดให้เห็นหลายช่วงนะครับตั้งแต่จังหวะ pit work ที่นานเกินไป การโดนปรับโทษบวกเวลาเพิ่ม 5 วินาทีของชาร์ลเลอแคร์เนื่องจากละเมิดกฎการใช้ความเร็วใน pit lane ส่งผลให้พวกเขานะครับไม่มีโอกาสที่จะขึ้นมาถึง top five ได้เลย ชาร์ลเลอแคร์จบในอันดับที่ 7 ส่วนคาร์ลอสไซน์นะครับจบในอันดับที่ 8 แม้จะมีแต้มติดมือมา แต่ทีมระดับเฟอร์รารี่นะครับก็น่าจะต้องมีลุ้นหน่อยนะครับใน 5 อันดับแรก จากช่วงต้นฤดูกาลนะครับที่เฟอร์รารี่เคยเป็นคู่แข่งเบอร์หนึ่งของเรดบูลแต่ตอนนี้นะครับทั้ง Mercedes McLaren และ Aston Martin กลับทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจนดันเฟอร์รารี่ลงไปสู่อันดับกลางตารางในช่วงหลังๆนี้ แฟนๆเฟอร์รารี่ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 4 มาวะแมคลาเรนหลังจากผลงานของแมคลาเรนนะครับในสนามที่แล้วที่ซิลเวอร์สโตนกับการจบอันดับที่ 2 และ 4 ได้จากนักแข่งทั้ง2คน หลายทีมนะครับที่เอ่ยปากชมว่ารถแข่งของพวกเขาเนี่ยเร็วขึ้นอย่างมาก มาสนามนี้นะครับที่ฮังการอริงแมคลาเรนได้แสดงให้เห็นอีกครั้งนะครับถึงการพัฒนาของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือทีมงานทุกคนนะครับกำลังใจที่มาเต็มนะครับของนักแข่งทั้งสองคนทำให้พวกเขาอยู่ในอันดับต้นๆของตารางได้อีกครั้งออสการ์ เพียสตรีดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนนะครับในสนามนี้เขาโชว์ฟอร์มการขับที่ดุดันให้กับเราได้เห็น ผมชอบมากๆเลยนะครับจังหวะที่เขาพยายามป้องกันอันดับกับเปเรสความใจสู้นะครับแล้วก็ความมั่นใจของเด็กคนนี้เนี่ยมีสูงจริง คือสู้นะครับแม้จะรู้ว่าสู้ไม่ได้ เป็นการขับที่ดูแล้วอนาคตไกลอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับออสการ์ เพียสตรีส่วนทางด้านของ Lando Norris ไม่มีคำไหนที่จะชื่นชมนะครับเพราะเด็กหนุ่มคนนี้เขามีของมานานแล้วนะฮะขอเพียงแค่รถแข่งที่ดี เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีฝีมืออยู่ในอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ในสนามนี้เขาคว้าโพเดียมอันดับที่ 2 มาสู่ทีมได้ และเป็นการคว้าโพเดียมติดต่อกัน 2 ครั้งของทีมแข่งแมคลาเรนด้วย มีโอกาสกระแทกแชมเปญอีกครั้งนะครับหลังจากสร้างความวุ่นวายมาแล้วที่ซิลเวอร์สโตนและมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งที่ฮังการอริงคราวนี้นะครับถึงขั้นทำถ้วยรางวัลของแม็กเวอร์สแตปเปนแตกเลยทีเดียวซนจริงๆเลยนะครับสำหรับเจ้าหนู Lando Norris และประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่ 5 ยาวไป Red Bull Racing ชัยชนะ 11 สนามติดนะครับความน่าเบื่อที่ Red Bull สร้างขึ้นกับการผูกขาดชัยชนะอยู่ทีมเดียวเลยหลังการแข่งขันนะครับผ่านมาแล้วครึ่งซีซั่น ไม่มีคำบรรยายครับสำหรับแม็กเวอร์สแตปเปนปีนี้เขามาเหนือเมฆจริงๆนะฮะมาตรฐานสูงจนส่งผลกระทบไปถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างเซอร์จิโอเปเรสโดยอัตโนมัติเห็นได้ชัดกับผลงานของเชโก้ในช่วงที่ผ่านมานะครับที่ดูไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องยอมรับนะครับถึงความใจสู้ของเขาเหมือนกัน และในสนามนี้เชโก้ก็แสดงให้เห็นอีกครั้งนะครับกับการออกสตาร์ทจาก grid ที่ 10 ไล่แซงรถทุกคันที่ขวางหน้าเขาจนสุดท้ายนะครับขึ้นมาจบในอันดับที่ 3 ได้นับว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจนคว้ารางวัล Driver of the Day มาครองได้ แฟนๆของเชโก้น่าจะโล่งใจไปอีกสนามนะครับเพราะเก้าอี้ในเครือ Red Bull ตอนนี้ดูจะร้อนผิดปกตินะฮะไม่มีที่ว่างให้กับความผิดพลาดหากทำผลงานได้ไม่ดีก็เสี่ยงที่จะเสียที่นั่งได้ในอนาคต แฟนๆ Red Bull นะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ โดยสนามถัดไปจะเดินทางไปแข่งขันกันที่เบลเยียมกับสนามสปาฟังโคชอมใครจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ก็ต้องคอยติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้หากเพื่อนๆคนไหนมองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยมอย่าลืมนึกถึง Pirelli Thailand by ATV ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางรถยนต์ Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Pirelli Thailand by ATV ได้เลยนะครับหรือจะกดลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ด้านล่างก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากๆครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่นทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมไปที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับทุกช่องทางของพวกเราด้วยนะครับ หรือใครอยากจะสนับสนุนพวกเราโดยตรงก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัว Reflex Family ได้เลยนะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้น ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ